เอาละ การแต่ว่าที่เก่าเนี่ยก็เตรียมสถานที่ได้จองแล้วยังเบิดแล้วล่ะพี่น้องมันได้จองสถานที่ได้จอง โรงหล่อโรงแรมจองห้อจองอาหารจอง มาแล้วเหรอ มาเหรอ
ไปดูไหม
กำลังมาสมพอดี
สวยนะ
สวยอยู่ สู้ๆโอ้ยจะอีหยังดอกพี่น้อง
จะได้มีกำลังใจหาเงินไงแอล
โอ้ย นาตี้
นี่เซลล์เขาขับมาให้ดูพอดี
เต เซลคนไหนล่ะ
เอาบอสต้องไปนั่งให้ดูหน่อยนะ
พี่น้องน้องโกกิพาไปว่าเบิ่งอย่างนี้
บอสชอบหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
อู้คัน มันนั่นได้สุดกี่คนเนี่ยสวัสดีครับ
มันเป็นแบบว่าสองประตูแต่ว่ามันนั่งได้สี่ที่นั่ง
นาตีมึงเคยกูดู หล่อ
เชิญพี่กันที่ขาแนะนำได้เลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะเผื่อแคนดี้
เริ่มเลย
กี่เปอร์เซ็นต์ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ป้ายยาจีค่ะ
ดูนี่เร็ว
เลิศมียามาป้าด้วยเหรอเลิศ
อย่ามาไปได้เหรอ
มันขนเค้กก็ได้นะบอส
<laughs> ซื้อรถมาขนเค้ก
ลองนั่งดูได้ค่ะให้แคนดี้พาไป
ปาด
รถเหมือนพี่เด่น
ขับอีกสักรอบไหมคะ
รถพี่เหมือนพี่เด่นแชร์เลยนะ เก๋นะมีคัน
ดูข้างหลังดูข้างหลัง เออ
จีครับตัวใหม่ก็พวงมาลัยแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เซลล์คนอื่นได้ยินเขาจะเอารถมาขายให้หนูก่อนนะ
บอกไปแล้วว่าบอสอยากได้ไม่บอกไปแล้วว่าบอสอยากได้ปลายป
มันดูเป็นหลายหมื่นด้วียนะไลฟ์สดอยู่
ใช่
บอสอยากได้ปลายปีพอดี
อุ้ย
นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับตอนนี้นะ
ใช่ขอนแก่นจองแล้วนะคะบอกที่อื่นเลยไม่ต้องเอามาเสนอขอนแก่นจองแล้ว
ราคาพิเศษเหรอ
ใช่
โอ้ยสวยอยู่ตลาด น้องครับค่าตัวน้องค่าตัวไหนเนี่ยค่าตัว
สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทค่ะแคนดี้ขออนุญาตเหยียบเบรกแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทได้เลย
จะเยอะเลยไหม
เหยียบเบรกได้เลยค่ะแล้วก็กด engine start ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะ
เครื่องอะไรนี่เครื่อง
เครื่องเบนซินค่ะ
เบนซิน
เบนซินสองพันค่ะ
อ๋อเบนซิน
เป็นสปอร์ตตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาปลายปีนี้เลยค่ะ
อือหือ
ทับเป็นอะไร
ทำเป็นตัวไหนนี่
ที่เรียนมาขับมา
ไม่ใช่เรียกคำมา ของโกกีนะครับผมคันนี้นะ พี่น้อง
แม่จะให้บอสดูก่อนว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ได้บอกหรือเปล่า
อืม
อ๋อนี่อยู่ก็อยู่หาเงินเก่ง
ต้องบินไปบอส
เขา
บาส
ป๊าดสวยอยู่นะ ชื่นชอบอยู่ แต่ว่าประตูมันข้างหลังต้องปิดพับบอถอยบอ
ไม่ไม่มันต้องดึงดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงขึ้นได้ค่ะแล้วก็สามารถไปนั่งด้านหลัง
แต่ถ้าน้อง
ดึงขึ้นเอา
ได้ค่ะ
มาข้างหลังได้ไหมนี่หรอ
ดึงขึ้นแล้วก็ไปนั่งจริงๆมันกว้างนะตอนแรกคิดว่ามันจะแคบแต่พอไปนั่งจริงมันกว้างอยู่นะ
บาส ข้างหลังก็นั่งได้นะนี่
เมื่อยบ้างข้างหลัง ข้างหลังจะเมื่อยบ้างเมื่อยบอก
อืมดึงเข้าไป อาจจะเหนื่อยนิดนึง คนนั่งจริงอาจจะเหนื่อย
เออมันมันเอ็นไปได้ใช่ไหมข้างหลัง
รถสวยค่ะเดี๋ยวไปดูว่าพาไปดู
สปอร์ต
มันก็เลยจริง
รอบคัน
เชิญเลยค่ะ
ดูข้างหน้า
โกกีนะครับผม
ได้เลยค่ะ
รถโกกี เซอร์ไพรส์มาก
แต่ว่าชอบรู้สึกว่ามันบุกมันมันก็โอเคแบบว่า
ตอนสบาย น้องโนเกียอะไรนี่โอ
มาดูข้างหน้า มาดูหน้ารถ้สิ
ยังไงนี่
มาดูหน้ารถสิ
ป้ามันก็สวยดีนะแต่เราไม่ชอบ
แล้วแล้วยาวๆเนาะ
ใช่
ยาว มันกำลังอลังการเนี่ยมันยาว
ปาด
เขาพาเขาเอามาให้อันนี้ดู เอามาให้เบิง เอามาให้เบิง
อืม
แต่ว่าขันได้เบิงแล้วก็อันตรายอยู่
เอามาให้เบิง
ขับอ้อมเมืองมาแล้วเหรอนี่
มาแล้ว
ไปลองไปพามาเรียบร้อยค่ะ
นิ่มเนาะ
ไปลองไหมคะ
ก็มีหนึ่งสปอร์ตด้วยนะมันเลิศมาก
อุ้ยยางแพงเลยนี่
เราต้องต้องต้องโซสปอร์ตเนี่ยหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันแบบได้เลย
รถสปอร์ตจ้า
มันขนเค้กได้ พี่ลาตี้ดูดิมันใส่เค้กได้เยอะมาก
ขับสี่ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะคันนี้ขับสี่
ใช่
ป้าเอามาขนเค้กเนาะ
แล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วแต่คนขับชอบ ต้องอยู่ที่คนขับคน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 ใช้งานจริงๆอ่ะว่าเขาชอบแบบไหน
แต่รู้สึกว่ามันมันมันสวยดีรู้สึกว่าแบบมัน
ใช้อยู่ แต่ว่าข้างหลังกับที่แบบข้างหลังแบบก็เป็นอย่าง เออ แต่มีแบบมีฝูงเพื่อจะเป็นคุณหญิงข้างหลัง
แต่ว่าเน้นการใช้งานจริงๆอะเนาะก็แบบ
แต่พี่แคนดี้ว่าคันนี้เหมาะกับคุณโกกิจริงๆ
ขับ
ว่า
พอ
เองไง
เจก็จะดูคันเล็กไปถ้า
อยู่
ซี แอล เอส ก็รู้สึกว่ามันเป็นรถสปอร์ตสี่ประตูก็จริงแต่ว่ารู้สึกว่ามันใหญ่สำหรับคุณโกกิ
มันใหญ่ไป ใช่มันใหญ่ ใช่มันใหญ่ไป
รถใช้งานปกติคุณโกกิมี หมดแล้วใช่
ซี แอล เอ
พี่เอิร์ธมันใหญ่ไปจริงๆลอง
ก็เลยว่าคันนี้น่าจะเหมาะคุณโกกิไปยืนข้างหรืออยู่ข้างรถก็คิดว่าคันนี้คือคุณโกกิที่สุดเลย ไม่ได้อวยเพราะว่าเป็นเซลล์นะเพราะว่าจะมองว่าคันไหนที่เหมาะสมกับลูกค้าจริงๆ
แต่มองแล้วมันมองแล้วยามาอันนั้นไปอยากได้ซีแบบเสียดาย
มองเรื่องฟังก์ชันใช่ไหม
แต่มันนั่งมันนั่งได้ด้วยไง
เออ มองแล้วฟังก์ชัน
แต่เออไม่ไม่ใช่หรอกบอสก็มีรถสองประตูแล้วไงบอสก็มองว่ามันใช้งานจริงไหมล่ะ
แต่คนละ feel
รถฉันมันนั่งได้สองคนจริงๆ
มันนั่งมันนั่งคนละ feel
อยากพามูมัน
เออ
จริงๆ
นั่งอยากพา
ก็เลยอยากมีสักคันที่มันมีสี่ประตูใช่ไหม
ไม่ฉันไม่ซีเรียสเพราะฉันเอาคนเอาคนที่เขาใช้งานจริงๆแบบว่า
เออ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 
เผื่ออนาคตมีแฟนสองคนนั่งข้างหลังคนนึงนั่งข้างหน้าคนนึงข้างหลังก็จะ
ฮะ แฟนสองคน
บริการคนหนึ่งไง
โอ๊ย
พอดอกเพื่ออยากออกงานกับแต่อยู่ดอก
พี่แคนดื่มดื่มกาแฟกันไหมคะ
ออกงานนางหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีกี่รุ่นเนี่ยเขาจอดให้ดูกี่รุ่น
มีมีอีกหลายรุ่นค่ะเผื่ออยากเข้าไปดู
กี่รุ่นเดียวเหรอเออ
ไปดูอีกไหมล่ะไปดูได้ไหมล่ะ
เข้าไปด้วยไหมคะเข้าไปที่โชว์รูมด้วยกันไหมคะ
แล้วก็จะเห็นรถคอนลาลิส กำลังยกอะไร
กำลังติดฟิล์มอยู่ข้างในอยู่
พูดพูดได้ไหม
ของซีเอ้า
เออ
ตกแต่งเหรอขึ้นมาใหม่เหรอ
เออ
มาใหม่เหรอ
ไปว่าป่ะ
วิไปดูด้วยได้ไหมอ่ะอย่าไปสร้างกิเลสตัณหา
เห็นไหม อ่ะ
ไปโชว์รูมค่ะเดี๋ยวเชิญบน
ป
เดี๋ยวแวะไป
รถไปเลย
าด
เดี๋ยวทางกับแวะไปผ่านมันผ่านไปใช่ไหม
ผ่านนี้เลี้ยวซ้ายไปเลย
ใช่ค่ะผ่านพอดีค่ะเลี้ยวซ้ายเจอเลย
โอเคเดี๋ยวเข้าไปหาโอเค
เลี้ยวซ้ายไปเลยแล้วสั่งกาแฟกับพี่แอน
งั้นเดี๋ยวไปแวะเพราะเพิ่งสั่งกาแฟเหมือนกัน
ได้ค่ะเอก
ออกไปแล้วซ้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเจอเลย
พี่แอนเอาเค้กอะไรดีคะ
อันนี้เท่าไหร่
อุ้ย
เจ็ดพันสาม
คุยกับโกกีจังเลยค่ะ
ปาด
ไม่เป็นไรค่ะพี่แคนดี้
เนี่ยครับ
อืมเพราะอะไรอันนั้นเอาไปสดก่อน
ไปไปดูรถ
ไม่รู้ว่ามีอยู่ใกล้ๆตรงนี้
ขั้นไงสวย
ไม่สวยนะสวยไหม
แต่ว่าแต่แต่คนมากแต่ว่าสามารถทำมากที่ประตูเพราะฉันตั้งสะท้อนแต่ฉัน
ถ้าไม่ชอบอาจจะเป็นชอบ
ไป
ซี แอล เอส ก็ได้ถ้าไปถึง
ใช่บอลน่าจะชอบ ซี แอล เอส
ใช่
จี
บอลมาจีคาดเนาะ
จีคะต้องไปแล้วแหละ
อ๋อ จีคัทเขาบอกว่าเขาเตรียมไว้ให้ได้นะ
เตรียมไปให้ได้นะคะจะเอาไฟฟ้าล้วนไหมคะ
ส่วนรถ ส่วนรถเยอะไหม
เอาสั่งเครื่องดื่มไหมคะ
อุ้ยยังไม่มี อ่าโอ้ที่เป็นชุดใหม่ที่ว่าลง ที่ว่าเปลี่ยน
ใช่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 ไม่เอาเลยนะ
อ่า
พวกนี้เอาอะไร ข้อสาม
เนี่ย
คนมือคือเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันเปิดตรงหนังแล้ว
เดี๋ยวนะสับ
เพราะว่า
เพิ่มไปทดลองขับรถ
กาแฟน่าจะไม่นอน
มาถามว่าอ่านมันบอข่อยก็ว่าอู้
เอาไป
มันคือประตูสองประตูมันคือ
แล้วนั่นเป็นอเมริกาโน่ค่ะ
ข่อยสองประตูเราไงข่อยว่าอยากขี่สองประตูมันขับยาก
มันมีต้อง
มันไปน้ำยากผู้เฒ่าไปน้ำยาก
มันมีต้องไม้บัตร มีไหมแล้วก็มีบีมีไม่หรอ
เอาก็จี
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอาไม้บาง
อยากแนะนำตัว
ตัวยาวหน่อย
ไม่ต้องถามถามเขาดูสิล่ะ
เขามีเบิร์ตอันละนาทีเขาก็เป็นเขาก็เป็นเขาก็เป็นเพื่อนใช่ไหม ฟินแลคาเฟ่สาขาขอนแก่น ลงรถลงลงกันอะไร
จะตามไปอยู่ใช่ไหม
จะตามไปอยู่อีกนี่แหละแป๊บนี้แหละเพราะมันต้องผ่านอยู่แล้วไงจะเข้าไปดู ตัวจี
จีค้าที่จะไม่มี จีค้าจะยังไม่มีแต่ว่าอยากให้ไปดูซี
เซิร์ชเซิร์ชเซิร์ช
แอล เอส แบบ มี
เซิร์ช
แต่จีค้าหนูมีแค่ห้าแค่ห้า ตอนนี้หนูมีรับแค่ห้าแค่ห้าคันแค่จีค้า แบบพร้อมรับได้เลย
ลอดช่องพี่น้อง
จีค้าตอนนี้ยังไม่มีรับได้ ราคาตามนี้เลยจะมีสีดำเบาะแดงที่สอง
ดูไปเสนอราคากันไหมคะ
ไหน
ไปเสนอมันข้ามมาแล้ว
หนึ่งสองจุดสาม
ห้าคันนี้พร้อมรับหมดเลยนะคะ
ความลับเลย
อ๋อมันเป็น แต่ข้างในมันเป็นสีแบบนี้ใช่ไหม
ที่คาดแพงกว่า
ไม่นะมันเลือกได้มันเลือกได้
แพงแพงกว่าใบบัตร
ไปนะ
ที่คาดแพงกว่าใบบัตร
หรือว่ามีแต่อุดรเพราะว่าที่ผ่าน
ชั้นสิบสอง
ไปส่งรถ
ใบบัตรมันเท่าไหร่สิบล้านเลย
เดี๋ยวแวะไป โอ้เจ๊เกียมเกียมคู่บ่วงบุนี่ ที่เหลือมัน นี่แข้งบอก
จะฉีดมาบอก
อันเก่าละปีหนึ่งเรา
ค่ะ
โกกิจะซื้อไพ่บ้านวันเกิดหรือเปล่า โอ้ยข่อยบ่เอาแล้วรถข่อยพ่อน่ะ ข่อยบ่ซื้อแล้ว ข่อยซื้อเท่เดียวบ้านข่อยเดียวก่อน บ้านแล้วก็นะพี่น้องเด้อ คือวันเกิดต่อต่อต่อกันนะวันวันเกิด วันเกิดนะมันเป็นวันที่สิบสองมิถุนาผมนะเลื่อนไม่ได้เพราะว่าผมนะมีงาน ผมนะมีงาน มีงานอยู่เมืองนอกสิจะไปเมืองนอก กับบริยากการวันเกิดแต่วันธรรมดาดอก แต่ว่ามันกับปีละเทือคนนอกเกิดมาปีหนึ่งกับมันเกิดปีละเทือ <coughs> ปีละเทือ คนเราเกิดมาก็ปีละครั้ง โอ้เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้ฉันไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ เขายังยากแต่ข้างหลังข้างหลังแคบแม่งเลย
แค่นี้มันสำหรับ สองคนแต่ว่ามันมันเผื่อเผื่อมีเพื่อนเฉย
เดี๋ยว สาขาขอนแก่นพี่น้อง อืม ลอดช่อง คอยหน่อยสิบ่อย่างไร คอยบ่อย่างไรแต่คอยจะบอกเลยก็ว่าคอยให้ดีที่สุดแล้ว ในภาคของข่อยทุกเรื่องเล่า อันนี้ไม่รู้นะครับว่า เอาจริงแล้วก็ไม่รู้นะครับว่า ไอตาโตเกียวจะได้มาวันเกิดไหมอันนี้บอกตัวว่าโบลูเพราะว่า เขาบอกตรงๆละว่ามันก็ตรงวันธรรมดา มันตรงวันธรรมดา ซึ่งเราก็ได้